ทรูทั่วไทยมาแอ่วเหนือแล้วเจ้า
เชียงใหม่เป็นสี
สัญญาณทรูดีเป็นสง่า
เน็ตทรูแรงตึงตา
โหลดเร็วล้ำทั่วเหนือเจ้า
คุณหมานะ เราอยู่ที่ไหน
ประตูท่าแพครับ
True จัดทัพทีมผู้บริหารเช็คสัญญาณจุดยอดฮิตกลางเมืองเชียงใหม่ ทั่วถึงจริงไหม เช็ค อัพรูปขึ้นโซเชียลได้รวดเร็ว ยังไม่พอขอไลฟ์เช็คทั่วเชียงใหม่
บนเขาสัญญาณดีไหมครับน้อง
สัญญาณชัดขนาดเลยครับ
สัญญาณชัดทุกพื้นที่ พร้อมเซอร์ไพรส์ให้ชาวเชียงใหม่มอบเน็ต True ให้เหล่าพ่อค้าแม่ค้า ไลฟ์เพิ่มยอดขายเร็วแรงไม่สะดุด ตอกย้ำความเร็วแรงอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเน็ต True ก็ตามทันไม่มีสะดุด การันตีรางวัล แปด ปีซ้อนจาก nPerf ผู้ให้บริการเครือข่ายที่ดีที่สุดในไทย ทั้งอัปโหลดและดาวน์โหลดเร็วที่สุด True ทั่วไทย ทั่วไทย ทั่วถึง